เศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาที่ยึดหลักทางสายกลาง ที่ชี้แนวทางการดำรงอยู่ และปฏิบัติของประชาชน ในทุกระดับให้ดำเนินไปทางสายกลาง มีความพอเพียง และมีความพร้อมที่จัดการต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลง ซึ่งจะต้องอาศัยความรอบรู้ รอบคอบ และระมัดระวัง ในการวางแผนและการดำเนินทุกขั้นตอน ทั้งนี้เพื่อให้สามารถอยู่ได้แม้ในโลกโลกาภิวัตน์ที่มีการแข่งขันขั้นสูง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านห้วยบอน ชุมชนบ้านห้วยบอน หมู่ที่ สี่ ตำบลหาดทรายรี อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร ได้รวมกลุ่มกันครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนื่องจากได้รับการสนับสนุนงบประมาณจาก กศน.ตำบลหาดทรายรี ภายใต้ชื่อโครงการ การเพาะเห็ดนางฟ้าบ้านดอนพลับ และต่อมาสำนักงานพลังงานจังหวัดชุมพร ได้เข้ามาส่งเสริม เพิ่มความรู้การประหยัดพลังงาน สนับสนุนเตานึ่งเห็ดประหยัดพลังงาน ซึ่งเตานี้สามารถลดต้นทุนในการผลิตได้เป็นอย่างดี ปัจจุบันได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานพลังงานจังหวัดชุมพร ได้จัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านพลังงานทดแทนและเศรษฐกิจพอเพียงฟาร์มเห็ดห้วยบอน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร สนับสนุนงบประมาณในการจัดทำแปลงสาธิต โคกหนองนาโมเดล ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองชุมพร สนับสนุนงบประมาณและจัดตั้งให้เป็นศูนย์เรียนรู้ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านห้วยบอน ซึ่งศูนย์แห่งนี้ได้จัดให้เป็นศูนย์สาธิต แหล่งข้อมูลศูนย์ประสานงานการฝึกอาชีพ การจัดกิจกรรมในโอกาสต่างๆ และเป็นศูนย์ถ่ายทอดองค์ความรู้ ในการขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ไปสู่ประชาชนในพื้นที่และนอกพื้นที่ โดยมีประชาชน กลุ่มเกษตร นักเรียน นักศึกษา และผู้สนใจเข้ามาศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง ที่ปรึกษาศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านห้วยบอน นางสกุลตลาไมตรีจิต นายกเทศมนตรีตำบลหาดทรายรี นายคดีผุดผ่อนรองนายก นายมนตรีภักดีเสนา รองนายก นางอารีอินทเสม ปลัดอำเภอผู้ประสานงานประจำตำบลหาดทรายรี นายอิสรพงษ์มากอำไพอดีตสส นายพลกฤษสันติวิมลรองประธานสภา นางสาวชิโนรสไมตรีจิต สมาชิกสภา นางจันจิราผุดผ่อน แพทย์ตำบลหาดทรายรี คณะกรรมการศูนย์เรียนรู้ นายชัยรัตน์ชนะสุภนิมิตร ประธานคณะกรรมการ นางประยงมุสิกพล รองประธาน นายบุญรองสุขสนิท รองประธาน นางเล็กอยู่รอดเหรัญยิก นางเรืองรองจีวพงษ์เลขา นางสาวนงเยาว์ศรีสุวรรณกรรมการ นางบุษยาแย้มโสภิตกรรมการ นางสำรวมเปรมปรีกรรมการ นางสิริวัลคงโกมินปฏิคม นางจันทนาเหมกระจ่างประชาสัมพันธ์ กิจกรรมในศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านห้วยบอน ฐานเรียนรู้เรื่องพลังงานทดแทนและเศรษฐกิจพอเพียง สำหรับฐานนี้วิทยากรประจำฐานจะบรรยายถึงในเรื่องของการใช้เตาชีวมวล เรื่องการทำปุ๋ยหมัก และการทำน้ำยาปราบศัตรูพืช การคัดแยกขยะในครัวเรือน โรงอบพลังงานแสงอาทิตย์ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแปรรูปสินค้า ดูการเลี้ยงหอยรอบๆโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์ และไปที่โคกหนองนาโมเดล จบกันด้วยที่การปลูกต้นไม้ สำหรับฐานการเรียนรู้พลังงานทดแทนและเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมในศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านห้วยบอน ฐานเรียนรู้การเพาะเห็ดนางฟ้า สำหรับฐานนี้ประชาชนทั่วไปและน้องๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำก้อนเห็ดและการดูแลการเก็บรักษาก้อนเห็ด รวมไปถึงการผลิตและการจัดจำหน่ายก้อนเห็ดนางฟ้า กิจกรรมในศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านห้วยบอน ฐานเรียนรู้การขยายพันธุ์พืชแบบควบแน่น สำหรับฐานนี้ประชาชนทั่วไปและบุคคลทั่วไปที่สนใจ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการขยายพันธุ์พืชแบบควบแน่น เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดและสามารถขยายพันธุ์พืชได้มากด้วยค่ะ อัตราการรอดสูงและก็สามารถนำไปปลูกที่บ้านได้เลยค่ะ กิจกรรมในศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านห้วยบอน ฐานเรียนรู้การทำเตาชีวมวล สำหรับฐานนี้น้องๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำเตาชีวมวลจากปี๊บ ซึ่งเป็นวัสดุเหลือใช้ ซึ่งหาได้ในพื้นที่และได้เตาที่มีประสิทธิภาพสูง กิจกรรมในศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านห้วยบอน ฐานเรียนรู้การแปรรูปเห็ดนางฟ้าและการส่งเสริมอาชีพ สำหรับฐานนี้ประชาชนทั่วไปจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแปรรูปสินค้า เช่น ข้าวเกรียบเห็ด น้ำพริกเห็ด แหนมเห็ด ฝึกสอนอาชีพต่างๆ เช่น การทำพวงหรีด การทำพวงมาลัย การทำเหรียญโปรยทาน ให้กับผู้สนใจที่มาเรียนรู้ ผลการดำเนินงานของศูนย์เรียนรู้ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านห้วยบอน หนึ่ง การขยายโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์ในการแปรรูปอาหารทะเล และการตากยางพาราเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าภาคการเกษตร ในตำบลหาดทรายรีและตำบลใกล้เคียงจำนวน สิบ โรง นักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไป รู้จักการคัดแยกขยะในครัวเรือน และการทำปุ๋ยหมักในชุมชน มีการคัดแยกขยะทุกครัวเรือน นักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไปได้เรียนรู้เรื่องการใช้พลังงานทดแทน จากเตาชีวมวล แผงโซลาร์เซลล์ และการทำเตาแบบประหยัดพลังงาน แก๊สชีวภาพ ชุมชนของเรายึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงมีการขยายปลูกผักสวนครัว สู่ชุมชน การส่งเสริมให้ชุมชนมีอาชีพเสริม เช่น การเพาะปลูกเห็ดนางฟ้า การทำเหรียญโปรยทาน การทำพวงหรีด การทำอะไรต่างๆ นักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไป มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ การเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับหลักเศรษฐกิจพอเพียง ในช่องทางต่างๆ อย่างเช่น การออกบูธกับหน่วยงานราชการ ช่องทาง YouTube Facebook ศูนย์เรียนรู้พลังงานทดแทนและเศรษฐกิจพอเพียงฟาร์มเห็ดห้วยบอน การถ่ายทำรายการโทรทัศน์ต่างๆ เช่น ทางช่อง สิบเอ็ด ช่อง สาม เพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้เรื่องของพลังงานทดแทนและเศรษฐกิจพอเพียง การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายต่างๆ ที่ร่วมบริหารจัดการศูนย์เรียนรู้ให้ประสบความสำเร็จ หนึ่ง เทศบาลตำบลหาดสารี ส่งเสริมให้ความรู้และประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ สอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับตำบลอำเภอเมืองชุมพร สนับสนุนงบประมาณในการส่งเสริมอาชีพให้กับชุมชน สาม สำนักงานพลังงานจังหวัดชุมพร สนับสนุนงบประมาณในการส่งเสริมอาชีพและให้ความรู้เกี่ยวกับพลังงานทดแทน สี่ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร สนับสนุนงบประมาณในการส่งเสริมอาชีพและให้ความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล ห้า สำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดชุมพร ส่งเสริมอุปกรณ์ในการทำปุ๋ยหมัก ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำปุ๋ยหมักและการพัฒนาดิน หก สำนักงานเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ให้ความรู้เกี่ยวกับการแปรรูป และการจัดทำบัญชีครัวเรือน ให้กับชุมชนและสมาชิกในกลุ่ม เจ็ด สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองชุมพร ให้ความรู้เกี่ยวกับการเกษตรและการจัดกลุ่มวิสาหกิจชุมชน การขอมาตรฐาน จี เอ พี เกษตรปลอดภัย แปด ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองชุมพร สนับสนุนงบประมาณและจัดตั้งให้เป็นศูนย์เรียนรู้ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านห้วยบอน เก้า สำนักงานแรงงานจังหวัดชุมพร อบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการจ้างแรงงานในชุมชน และการส่งเสริมอาชีพให้กับแรงงานในชุมชน ประชาชนในพื้นที่นำองค์ความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เกิดผลเป็นรูปธรรม ประชาชนมีการจัดการคัดแยกขยะในครัวเรือนได้ทุกครัวเรือน มีการขยายผลเรื่องการใช้พลังงานทดแทนให้กับชุมชนและหมู่บ้านใกล้เคียง ประชาชนในชุมชนมีการปรับปรุงดินให้เหมาะสมในการเพาะปลูก การทำอาชีพเสริม ส่งเสริมให้โรงเรียนและชุมชนมีอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย การจัดการสถานที่ของศูนย์เรียนรู้เป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่ออำนวยต่อการเข้าเยี่ยมชม หรือการศึกษาเรียนรู้ การจัดฐานการเรียนรู้ต่างๆ หนึ่ง ฐานการขยายพันธุ์พืชแบบควบแน่น สอง ฐานการทำปุ๋ยหมัก สาม ฐานการคัดแยกขยะ สี่ ฐานพลังงานทดแทน ห้า ฐานทำเตาชีวมวล หก ฐานเศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาโมเดล เจ็ด ฐานการทำก้อนเห็ดและการดูแลก้อนเห็ด การขยายองค์ความรู้ให้แก่ผู้ที่สนใจทั่วไปและหน่วยงานต่างๆ หนึ่ง มีคณะศึกษาดูงานจากอบต.เทศบาล โรงเรียนและประชาชนทั่วไป เข้ามาศึกษาดูงานที่ศูนย์เรียนรู้จากทั่วประเทศที่เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของพลังงานทดแทนและเศรษฐกิจพอเพียง สอง การส่งเสริมอาชีพ การแปรรูปสินค้าให้กับคนในชุมชนและประชาชนทั่วไป ทำให้สามารถกระจายสินค้า กระจายรายได้สู่ชุมชน และการส่งเสริมอาชีพให้กับคนในชุมชน สาม เป็นวิทยากรให้ความรู้กับโรงเรียนและกลุ่มผู้สูงอายุในเรื่องของพลังงานทดแทนและเศรษฐกิจพอเพียง การส่งเสริมอาชีพให้กับคนในชุมชนและหน่วยงานต่างๆ ศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านห้วยบอน ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้โอกาสเราได้เข้าร่วมรับการประเมินในครั้งนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ